สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมยุทธวิลาจันทภาครับ
ผมสมบัติเจอึ้งเจงครับผม
วันนี้พบกับรายการเหนียวไก่พาทัวร์ครับผม ซึ่งเทปนี้ก็มาในตอนหนีกรุงใหม่เข้ากรุงเก่านะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวในจังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งมี วัดที่เก่าแก่และก็สถาปัตยกรรมที่เก่าแก่นะครับผม สำหรับการเดินทางนี้ไม่ทราบว่าเพื่อนปาล์มเราต้องมาได้ยังไงครับผม
การเดินทางนะครับเราเริ่มต้นจากใช้ถนนหมายเลข1ครับผม โดยผ่านประตูน้ำพระอินทร์แล้วแยกเข้าทางหลวงหมายเลข32แล้วเลี้ยวซ้ายไปตามทางถนนหลวงหมายเลข309ครับผมแล้วเราก็จะเข้าตัวจังหวัดนครศรี กรุงศรีอยุธยา
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับอากาศก็ไม่ร้อนมากครับผมแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวให้รอบสถานที่เราจะพาไปกันเลยนะครับ ซึ่งสถานที่แรกที่เราพาไปก็คือวัดชัยวนารามนะครับผมเป็น สถานที่ที่ เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นกองถ่ายหนังละครส่วนใหญ่ก็จะยึดที่นี่เป็นหลักในการถ่ายทำของพวกเขานะผมเป็นสตูดิโอที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงเลยก็ว่าได้นะครับผม
และสถานที่ที่2นะครับคือวัดหน้าพระเมรุครับผม
ส่วนสถานที่ที่สามที่จะพาไปกันต่อเลยนะครับ เป็นวัดใหญ่ชัยมงคลครับผม และสถานที่สุดท้ายที่เราจะพาไปก็คือเรียกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สร้างชื่อเสียงให้กับกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่านะครับ ก็คือ ตลาดน้ำอโยธยาครับผม ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือมากครับงั้นเราอย่ารอช้าเลยดีกว่านะเพื่อนปาล์มเราพาเพื่อนๆเราไปเที่ยวอยุธยาให้มันทั่วเลยดีกว่านะครับงั้นเราอย่ารอช้าเลย ไปกันเลยดีกว่าครับไป
บายบาย
ไป
ครับผมนายจิรกิจยุพารักษ์นะครับ ก็วันนี้เรามากันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ สถานที่แรกที่น่าสนใจของเราคือวัดชัยวัฒนารามนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังของผมเอง ก็ถามว่าทำไมผมถึงพามาที่วัดชัยวัฒนารามนะครับ วัดชัยวัฒนารามเป็นสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนวัดอื่นในจังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งกรมศิลปากรได้ดำเนินการบูรณะจนมาถึงปัจจุบันนะครับ สถานที่ตั้งของวัดชัยวัฒนารามนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านป้อมจังหวัดอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยว ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งที่ผู้มาเยือนไม่ควรพลาดเลยนะครับ ครับเราก็ไปดูบริเวณรอบโดย บริเวณโดยรอบของวัดเลยนะครับ ไปเลย วัดชัยวัฒนาราม สร้างอยู่บนพื้นที่ 160 เมตร ยาว 310 เมตร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และนอกจากนี้ยังสอดคล้องกับเหตุการณ์ในพุทธประวัติที่กล่าวว่า พระโพธิสัตว์ทรงประทับภายใต้พระศรีมหาโพธิ์ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกสู่แม่น้ำเนรัญชรา ทรงบำเพ็ญสมาธิจนบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ประวัติวัดชัยวัฒนาราม บางครั้งเรียกว่า วัดไชยาราม และวัดชัยชนะธาราม เป็นพระอารามหลวงในสมัยอยุธยา ซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง โปรดให้สถาปนาขึ้นเป็นวัดอรัญวาสี ณ บริเวณที่ดินซึ่งเป็นนิวาสถานของพระราชชนนีในปีที่ขึ้นครองราชย์ คือปีมะเมีย พ.ศ. 2173 สันนิษฐานว่าเป็นวัดประจำรัชกาลด้วย
ครับและที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ คือปางประธานนะครับ ปางประธานจะมีฐานประทักษิณนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตรงกลาง ฐานของประทักษิณนะครับ จะยกระดับขึ้น1จากพื้น 1.5 เมตรนะครับ และจะมีลักษณะปางเป็น จตุรมุขนะครับ
และนี่คือปางบริวารนะครับ ปางบริวารจะเป็นปางองค์เล็กลงมาจากปางประธาน ซึ่งอยู่รายล้อมมีทั้งหมด 4 องค์ ลักษณะจะเพรียวกว่าปางประธานครับ
ครับและสถานที่ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของวัดนี้นะครับ นั่นก็คือระเบียงคดนะครับ ระเบียงคดนั้นจะเชื่อมต่อระหว่างเมรุเอาไว้โดยรอบฐานประทักษิณแต่เดิมจะมีหลังคารอบๆนะครับ คือระเบียงคดเนี่ยจะถูกสร้างให้อยู่รอบๆบริเวณวัดนี้เกือบทั้งหมดนะครับ จะมีพระพุทธรูป ปางมารวิชัยมีจำนวนองค์ทั้งหมด 120 องค์เลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ พระเศียรก็จะเหลืออยู่แค่ 2 องค์เพราะว่า ได้ถูกทำลายด้วยนะครับ ครับแล้วเราก็ไปชมระเบียงคดกันนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ
This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some.
ครับ แล้วตอนนี้นะครับผมสองคนก็พามาชม วัดชัยวัฒนารามกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวัดที่สองต่อเลยครับ
I'm yours. Mm-hmm.
สวัสดีครับผม ชื่อนายฉัตรพรปอนนสูงครับ ผมนายชาตรีการนนท์ครับ ครับ ก็ต่อจากสถานที่หนึ่งกันนะครับ เราก็มาถึงสถานที่ที่สองกันนะครับ ซึ่งก็คือวัดหน้าพระเมรุนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เนื่องจากเคยเป็นวัดที่พม่านะครับ ได้ใช้ตั้งฐานพระที่แห่งนี้นะครับ จึงเป็นวัดเดียวนะครับ ที่ไม่ได้ถูกพม่าทำลายนะครับ และยังคงปรากฏ สถาปัตยกรรมแบบอยุธยานะครับ และยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับ ก็กล่าวถึงประวัติวัดแห่งนี้นะครับ พระองค์อินในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะครับรัชกาลที่10แห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ ทรงสร้างขึ้นเมื่อปีจุลศักราช 864 นะครับหรือเมื่อปีพุทธศักราช 2046 นะครับ ได้ประทานนามว่าวัดพระเมรุราชิการามนะครับหรือชาวบ้านในสมัยนั้นนะครับเรียกกันว่าวัดหน้าพระเมรุครับ แล้วก็ยังใช้ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วก็เราก็ไปถึง เราก็ไปที่จุดที่น่าสนใจกันต่อนะครับซึ่งก็คือพระอุโบสถนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับ แล้วก็นี่คือภายในพระอุโบสถนะครับ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชื่อว่า
พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถครับ
เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดภายนอกฉาบด้วยปูนลงรักปิดทองปางมารวิชัยทรงเครื่อง พระมหากษัตราธิราช สมัยกรุงศรีอยุธยา หน้าตักกว้างประมาณ 4 เมตร 40 เซนติเมตร สูงประมาณ 6 เมตร เป็นพระพุทธรูปที่นักท่องเที่ยวมักเดินทางมานมัสการบ่อยๆ
ก็เดี๋ยวเราจะไปพระวิหารหลังเดิมนะครับซึ่งอยู่ทางข้างหลังของพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ไปเลยครับ วิหารหลังเดิมนะครับหรือเรียกกันต่อๆว่าพระวิหารขาวนะครับข้างในนะครับจะมีพระประธานรูปหนึ่งนะครับ เป็นพระพุทธรูปปั้นด้วยปูนชลุดทั้งองค์นะครับเศียรหักนะครับ มีนามว่าหลวงพ่อขาวนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในเพื่อไปกราบไหว้กันนะครับ ไปเลยครับ
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time.
ครับ แล้วก็มาถึง พระวิหารต่อไปแล้วนะครับ ชื่อพระวิหารคันธราราช เป็นที่ประทับของพระพุทธรูปพระนามว่าคันธราราช พระวิหารแห่งนี้ชาวบ้านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิหารน้อย เพราะมีพื้นที่ในวิหารน้อยมาก ผู้สร้างก็คือ พระชัยยาวิชิตหรือเผือกผู้รักษากรุงในรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สร้างพระวิหารแห่งนี้เมื่อพุทธศักราช 2381 เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าสวยไหม ครับไปกัน
And who can say if your love grows as your heart shows? Only time.
ครับเราก็มาถึง สถานที่สุดท้ายในวัดแห่งนี้แล้วนะครับ คือมณฑปนาคปก มณฑปนาคปกก็ประวัติคร่าวๆของที่นี่นะครับ ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถ พระยาชัยวิชิตหรือเผือกได้สร้างขึ้นเมื่อ ที่สร้างพระวิหาร เมื่อปีเดียวกับ พระคันธราราชคือปี 2381 อัญเชิญมณฑปนาคปก มาจากวัดมหาธาตุประดิษฐานที่วัดแห่งนี้เมื่อพุทธศักราช 2474 ครับ และนี่คือประวัติคร่าวๆของวัด
ครับ
หน้าพระเมรุราชิการามพระอารามหลวงของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับก็พวกเราก็สองคนก็หมดหน้าที่กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปสถานที่กันต่อไปนะครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายชินนายอารังสีครับ
สวัสดีครับผมนายธนนท์สุขีครับ ที่เรามาที่สามครับก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ครับซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุดในอยุธยาครับและเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามาท่องเที่ยวมากที่สุดครับ ซึ่งจะไม่แปลกใจถ้าเกิดจะเห็นนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางมาที่นี่จุดที่น่าสนใจของวัดนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของ สมัยกรุงศรีอยุธยา และก็ เจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา หลังวัดก็จะมี ตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งไม่ใช่ปล่อยครับซึ่งให้ผู้ ศรัทธานับถือเข้าไปกราบไหว้ แล้วก็ยังมีสวนหย่อมภายในที่วัดให้นั่งพักผ่อนอีกมากมายครับ
เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
นะครับ
และนี่ครับก็คือพระพุทธไสยาสน์นะครับ สร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ โดยเพื่อเป็นการบูชาแล้วก็ ปฏิบัติธรรมพระกรรมฐานนะครับ แล้วก็ได้รับการบูรณะนะครับในปี 2508 ครับ
ครับแล้วเราก็มาอยู่ตรง เจดีย์ชัยมงคลครับผม เจดีย์ชัยมงคลเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะมังกยอชวาพระมหาอุปราชของหงสาวดี ที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ก็อยู่ที่พระอุโบสถของวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
มีอะไร
พระอุโบสถแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติกรรมฐาน รวมทั้งประกอบพิธีกรรมต่างๆภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ ส่วนที่เป็นองค์ประธานเป็นพระพุทธรูปซึ่งมีลักษณะเด่นจากที่อื่น คือปั้นด้วยหินทรายตลอดทั้งองค์ ส่วนที่เป็นจีวรถูกลงรักปิดทองประดับแก้วส่วนที่ไม่ใช่จีวรนั้น ว่างเว้นเป็นเนื้อทองหินทรายที่สวยงามลักษณะเป็น ปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมาร
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกันนภัทรพฤกษลังรักษ์
ผมธิติการเจริญชินภัทร
เราดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ นั่นก็คือตลาดน้ำอยุธยา
ครับ
ตลาดน้ำอยุธยามีเนื้อที่ประมาณ 60 ไร่ครับ ตลาดน้ำอยุธยาตั้งอยู่กับ ปากช้างอยุธยาข้างวัดมเหยง ซึ่งเรียกได้ว่าตลาดน้ำอยุธยาเป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดของอยุธยาก็ว่าได้นะครับ ยังมีร้านค้าประมาณ 249 ร้านครับ ร้านค้า ประกอบด้วยร้านค้าอะไรบ้างครับคุณซูน
มี เรือสินค้าครับ แล้วก็ตลาดชุมชนวิถีไทย และ ตลาดร้านค้าอื่นๆมากมายครับ แล้วมีสะพานข้ามไป
อ๋อ
เลือกซื้อสินค้าโอท็อปได้ครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับผมว่า
ครับ
และยัง ผมว่ายังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึงนะครับ จุดเด่นคืออะไรครับ
จุดเด่นคือเขาได้ใช้อาคารเป็นชื่อของอำเภอเมืองของ จังหวัดกรุงศรีอยุธยาครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับผมว่า
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วเราก็ดำเนินถึงช่วงรายการสุดท้ายแล้วนะครับ กับจังหวัด อยุธยา ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และมีวัดสำคัญต่างๆ ทางประวัติศาสตร์มากมาย และมีการประติมากรรมที่สำคัญมากมาย
ครับ ถ้าใครมีเวลาว่างหรือไม่รู้จะไปที่ไหน พวกเราก็ขอแนะนำจังหวัดนี้ครับ อยู่ไม่ไกลจากกทม และยังเดินทางสะดวกด้วยครับ กลุ่มผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ยจบรายการ
Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Honey, I hear you and I feel for you. It won't be too long Two. We're back as one again.